ท่านเลขาธิการกรุณาอ่านรายชื่อครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พ.ศ. 1. นางสาวปัทมาวดี บุญโญภาส 2. นายดิเรก บุญแท้ 3. นายจินตพันธุ์ ทังสุบุตร 4. นายสันติ กิรนันท์ 5. นายธีรชาติ ปางวิรุฬรักษ์ 6. นายประยุทธ์ ศิริพานิช 7. นายสุรชัย เบ้าจรรยา 8. นายจำนงค์ ไชยมงคล 9. นายกิติกร โล่ห์สุนทร 10. นายทิวา ลี้จากภัย 11. นายธิติพงศ์ ศรีแสน 12. นายยุทธนา โพธสุทน 13. ร้อยเอกจองชัย วงศ์ทรายทอง 14. นางสาวนพวรรณ หัวใจมั่น 15. ว่าที่พันตรีสรชาติ วิชยสุวรรณพรหม 16. นายเนวิน ช่อชัยทิพย์ 17. นายมารุต วัสย วานิช 18. นายอำนาจ วิลาวัลย์ 19. นายวิสิทธิ์ พิทยาภรณ์ 20. นายสมเกียรติ ชัยวิสุทธิกุล 21. นายปรีติ เจริญศิลป์ 22. นายเกียรติ สิทธิอมร 23. นายปิ่น พานิชภักดิ์ 24. นายพิสิทธิ์ คงสมพรส 25. นายบุญส่ง ชเลธร
ครบถ้วนนะครับท่านสมาชิกมี